เป็นอันนี้ นั่นคือตัวนี้ นี่กับเรื่องนี้ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ Stamp Power Talk Talk นะฮะ ถ้าใครเห็นผมเปิดคลิปมาก็จะดูแบบแปลกๆหน่อยก็คือผมถ่ายไปแล้วนะฮะหนึ่งกล่อง unbox วัสดุนะฮะเป็นคลิป unbox วัสดุ แล้วก็พูดไปหมดแล้ว แล้วผมก็หันมาดูว่าไม่ได้เปิดไมค์นี่หว่านะครับ ก็จะแบบ แล้วกูพูดไงดีนะฮะ เดี๋ยว ผมมีของทั้งหมด6กล่องนะฮะผมแกะไปแล้วกล่องหนึ่งแล้วก็พูดไปหมดเรียบร้อยแล้วด้วย จบคลิปไปแล้ว1กล่องอะ่ะ แล้วก็พูดถึงการกินน้ำนี่ด้วย ผมบอกไปว่าผมต่อไปไอคลิป unbox วัสดุเนี่ยจะเป็นคลิปที่ผมจะได้นั่งชิวๆแล้วก็นั่งกินน้ำอัดลม หรือไม่อัดลมก็ได้ที่ผมไปหาซื้อมาที่มันไม่มีขายตามเซเว่นอะไรพวกนี้ทั่วไป ผมรู้สึกว่าการ unbox ของผมมันต้องเป็นช่วงที่ผมจะ enjoy กับเวลา unbox สนุกแล้วก็ตื่นเต้น อาจจะมีลุ้นระทึกด้วยในบางกรณีแต่บางกล่องอะไรเงี้ยนะฮะก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำให้มัน feel แบบนั่งเล่นกับเพื่อนแกะของเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยนะก็เลยขอให้มันชิลลงนะฮะกินน้ำอันนี้เป็นโค้กเลมอนนะฮะผมสั่งมาจาก Shopee นะฮะไม่ได้หาซื้อยากอะไร บอกไอ้น้ำหาที่มันมีขายทั่วไปเนี่ยก็แค่ Shopee แค่นั้นแหละนะครับ มันจะขายที่ฮ่องกงก็จะไม่ผิดนะฮะก็ประมาณนั้นแล้วแกะไปหนึ่งกล่องนะฮะไอ้กล่องหนึ่งที่แกะไปแล้วเนี่ยก็คืออันนี้นะฮะกาชาปองชินก็ซิล่านะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบถูกใจมากนะฮะได้มาราคาไม่แรงด้วย แล้วก็สวยด้วย แล้วก็อยากได้ของเล่นจากชินก็ซิล่าสักหนึ่งชิ้นอยู่แล้ว ซึ่งไปหาซื้ออย่างอื่นมันหาซื้อไม่ได้แล้วแพงนะฮะเราเก็บของเล่นเรารู้กันอยู่แล้วว่าการที่เราเก็บของเล่นหลายๆหลายๆลายเนี่ยแล้วก็ซื้อหลาย ๆ แบบเยอะแยะเยอะแยะเนี่ยแล้วเราจะมีตังก้อนไปซื้อบางตัวเฉพาะอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ยากมากนะฮะมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับเราก็จะซื้ออะไรที่แบบพอซื้อได้แล้วก็รู้สึกว่าไม่ใช่แค่พอซื้อได้เฉยๆนะต้องชอบด้วยนะฮะซึ่งอันนี้ผมก็ชอบนะชอบมากเลยโดยเฉพาะอุ้ยตกโดยเฉพาะตัวเนี้ยน่ารักอ่ะเคยดูคลิปฝรั่งทำแบบ stop motion แบบมันก็เดินมากินข้าวเงี้ยน่ารักมากเลยชอบก็เลยเจอก็เลยจัดมานะฮะแหลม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 โอเคกล่องที่สองใครดีโอ้ใครดี อันนี้แล้วกันนะฮะหนักดีอะไรไม่รู้ ใครวะ อ๋อ โอเคมาจาก Open Book นะฮะ Open Book เนี่ยเป็นร้านหนังสือนะครับผม ใกล้สัปดาห์หนังสือแล้วนะฮะไอ้วันที่อัดคลิปอยู่เนี่ย น่าจะเป็นต้นเดือน เราน่าจะอัดไว้ต้นเดือน ว่า ต้นเดือนตุลานะครับผม ซึ่ง กลางเดือนตุลาเนี่ยจะมีอีเวนต์ก็คืองานหนังสือนะฮะ แล้วก็จะมี Wonder Fest ด้วยนะฮะ ผมก็ สั่งหนังสือมาหลายเล่มเหมือนกัน ปีนึงเนี่ยผมซื้อหนังสือเป็นเล่มๆเนี่ยน้อยนะฮะ จะซื้อเป็นอีบุ๊กซะเยอะ เพราะว่า เราไม่มีที่เก็บนะฮะ แล้วเราก็ ไม่ได้ไปห้าง คือไปห้างก็ได้ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เจอหนังสือที่เราอยากได้ณวันนั้นเวลานั้นอะไรเงี้ย นะฮะ ก็เลย นานๆนานๆจะเจอที แล้วอย่าง ไอ้เรื่องที่ผมซื้อมาเนี่ย เป็นผลงาน โอ้โห เป็นผลงานคนไทยนะฮะ ที่ผมแกะเนี่ยเป็นอันนี้ นี่ เยมกับเกมกระดาษอัจฉริยะนะครับผลงานคนไทยนะ มีเล่ม 2 3 4 นะครับ ออกมาล่าสุดเล่ม 4 นะ ก็ สนุกมากก็เลยเขียนนะฮะ แล้วก็ได้กลับไปนึกถึงสมัยยุคป.6 นะฮะ ยุคป.6 เป็นยุคที่ อายุ 12 ก็ตอนนี้ 33 แล้วก็ หลายปีแล้วอะนะฮะ โอ้แก่จัง 11 ปีแล้ว เป็นยุคที่แบบ เกมกระดาษวาดแผนที่ในกระดาษสนุกมากนะฮะ ผมก็เลยซื้อมา เอาไว้เดี๋ยวเรา มีโอกาสไปทำคลิปรีวิวมังงะ คอมิกที่ผมชอบบ้างแล้วกันเนาะเพราะว่า เดี๋ยวพัสโชเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวพัสโชเราไม่ได้ลง เราจะมาลงใน Power Ranger Talk Talk นะ เป็นการแบบ unbox เฉยๆ แล้วก็ถ้ามีอะไรน่าสนใจ ที่มันเกี่ยวกับเซนไตเรนเจอร์เนี่ยจะมาอยู่ช่องนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นอีกกล่องนะครับ กล่องที่3นะฮะ กล่องที่3เนี่ย ผมชอบเทคนิคการห่อพัสดุมากเลย เขาเอาพวกเนี้ยมาเป็นตัวบล็อกนะฮะ ให้มันไม่กล่องไม่ขยับพอไม่ขยับปุ๊บมันก็จะไม่กระแทก ไม่กระแทกก็จะไม่มีปัญหา ไม่บุบไม่ยับนะฮะ ซึ่งของที่อยู่ในกล่องเนี่ยเป็นแบบ แหม ผมก็ไม่เคยคิดออกคิดใจอยากได้มาก่อนนะ จนกระทั่งผมเพิ่งดู Power Ranger Cosmic Fury ไปนะฮะ ก็ดูแล้วก็รู้สึกว่าอยากได้แหละ แต่ว่าตัวที่อยากได้มันยังไม่ออกไง เราก็เลยเอาตัวที่อยากได้ลองลงมาก่อน นะครับ ก็คือตัวนี้ นี่ Power Ranger Dino Fury Blue Ranger หรือว่า Oli นั่นเองนะฮะ ใครดู Power Ranger Dino Fury ไปแล้วก็จะรู้จัก Oli ดีในฐานะ Blue Ranger นะครับ เป็น Blue Ranger คนที่2นะฮะ ที่รับช่วงต่อมาจาก เพื่อนของเซโตะที่เป็น Red Ranger ที่มาจากดาวรัฟคอนนะฮะ บทบาทของ โอลี่ใน Dino Fury ก็สนุกดี แต่ที่ผมชอบก็คือใน Cosmic Fury เนี่ย มันมีผลกับเรื่องเยอะอยู่เหมือนกันนะ ก็รู้สึกว่า อยากได้นะฮะ แล้วก็อยากได้เวอร์ชันที่มันอยู่ใน Cosmic Fury ด้วยนะครับ ใครดูแล้วก็คุยกันได้นะฮะ แต่ว่าผมจะทำคลิปสรุปเนื้อหาให้ลงให้ดู แต่ว่ามันยาวมากเลย ตอนแรกผมตั้งใจว่าจะทำแบบ สั้นๆนะแค่ไม่กี่นาทีสัก10นาทีอะไรเงี้ยไม่ใช่ ไปทำมาเสร็จปุ๊บอุ้ยยาวอ่ะ ยาวเลย ยาวแบบ พอเราไปจะโยงกลับไปหาเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยอุ้ยหลายอันเลยที่จะให้เล่า นะฮะมันจะเยอะผมก็เลยแบบ เดี๋ยวผมขอประมวลใหม่ให้มันกระชับขึ้นก่อนเพราะตอนแรกก็ทำไป20 นาทีแล้วมันเป็นเรื่องข้อมูลล้วนๆอ่ะ คนอาจจะไม่อยากฟังผมก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเราย่อให้มันกระชับหรือว่าไอ้ข้อนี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 ้มันสามารถรวมอยู่ในข้อเดียวกันได้ มันน่าจะเล่าได้ง่ายกระชับแล้วก็เร็ว พอที่จะให้เพื่อนๆดูคลิปผมจนจบหรือเกือบจบได้นะฮะไม่งั้นพอคลิปยาวมากๆคนจะดูอยู่ผมดูสถิติเวลาดูคลิปผมอะ2 นาทีนะฮะคือสูงสุด2 นาที3 นาทีนานๆทีเจอ5 นาทีบ้าง ก็อยู่ประมาณเนี้ยถ้าเรายิ่งเล่าช้าคนก็จะยิ่งดู <laughs> ไม่จบคลิปนะผมอุตส่าห์ทำข้อมูลมาคนดูไม่จบคลิปผมเสียใจเหมือนกันนะก็เลยจะทำให้มันสรุปให้มันดีขึ้นนะฮะแต่ทำแน่นอนนะครับไม่ลงสัปดาห์นี้ก็สัปดาห์หน้าแหละก็เดี๋ยวรอดูก่อนนะว่าจะทำ ทันไหมนะฮะโอเคนอกเรื่องไปเยอะแล้วนะฮะมาแกะหนังสือต่อ พัสดุต่อโอเคอันนี้ กล่องนี้ก็หนักเหมือนกันถ้ากล่องนี้หนักเนี่ย ต้องเป็นอันนี้แน่เลย นะฮะ หนังสือใช่ คือปีที่ผ่านมาช่วงปีนี้เป็นปีที่ เราสนุกกับ คอมมังงะหรือ comic อะไรพวกนี้ได้เยอะขึ้นนะฮะ ผมเองก็ สนุกเพิ่มขึ้น มากเลยจากปีก่อนๆที่เราเว้นช่วงกับการซื้อ comic มังงะไปนะฮะ ถึงราคามันจะ แพงแพงก็เหอะนะฮะนี่ก็เรื่องนี้ ใครเคยอ่านบ้างขบวนการกำมะลอนะฮะ เส้นไตไดชินคาสุ ใช่ไหม นั่นแหละเป็นพวก ขบวนการเซนไตที่อยู่ในรูปแบบ ของมังงะนะฮะแต่ว่ามันมีเรื่องราวซับซ้อนซ่อนเงื่อนหลายๆอย่างถ้า มีโอกาสเดี๋ยวเราจะมาทำ แนะนำ มังงะที่เกี่ยวข้องกับขบวนการเซนไตกับขบวนการ5สี หรือว่าอะไรพวกนี้ที่ผมเก็บสะสมอยู่เนี่ยเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันนะฮะ โอเค กล่องที่5นะฮะ1 2 3 4 5กล่องที่5นะฮะ กล่องที่5กรีดทำไมไม่รู้กรีดแล้วขาด นะฮะ กล่องที่5กล่องที่5กล่องที่5นะครับผมเป็น สิ่งที่ผมรอ ที่สุดในปีนี้แล้ว ไม่มีการหนึ่งที่ออกรอที่สุดอยู่แต่ว่ามันออกพฤศจิกายังไม่มานะฮะ ผมรอมากก็คือสิ่งนี้นะฮะ Mighty Morphin Black Ranger นะครับผมเป็น Mighty Morphin Black Ranger เวอร์ชัน Remaster นะฮะเป็นกล่องสุดท้ายของเวอร์ชัน Remaster ที่คิดว่าน่าจะออกในปีนี้นะครับแล้วไม่รู้ปีหน้าจะมีไหมหรือจะยกเลิกลาย Remaster หรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่า อาจจะรีทุกตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็ได้นะฮะเราก็เดาไม่ได้นะครับผม แต่ว่าผมก็ครบแล้วนะฮะใคร เคยยังไม่ได้ดูคลิปรีวิวตัวของ Yellow Blue Red Green Pink เรารีวิวหมดแล้วโอเคไปย้อนดูได้นะฮะ หรือไม่ก็เดี๋ยวรอก็ได้เดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวรวมให้อีกคลิปหนึ่งนะครับผม ซึ่ง เดี๋ยวแพ็คเนี้ยรีวิวแน่นอนนะฮะ ไม่ต้องห่วงได้ดูแน่ๆนะครับ ก็แหม ไอ้กล่องเนี้ยพูดจริงๆนะ เวลาเล่นเนี่ยมันตื่นเต้นก็ตื่นเต้นนะแต่ที่ส่วนมากที่ผมรู้สึกกับงานของ Lightning Collection Remaster เนี่ย คือลุ้นระทึกมากว่า มันจะเจอปัญหาอะไรเปล่าวะเพราะคนอื่นเขาเจอไงเจอนู่นบ้างนี่บ้าง ที่เราก็ยังไม่เจอ เราก็ไปเจอกับกล่องอื่นอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากเจอนะ แต่ว่าจนกว่าจะได้เล่นอ่ะเราก็จะมีความแบบกลัวเล็กๆอยู่ในใจ ตลอดนะฮะ ว่ามันจะมีปัญหาหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ โอเค ผ่านไปแล้ว5กล่องนะฮะกล่องสุดท้ายเนี่ยกล่องที่ผมลืมพูดไปนะฮะเพราะว่าตอนคลิปแรกที่อัดผมพูดไปแล้ว ผมลืมบอกไปว่า กล่องที่ผมแกะวันนี้มัน6กล่องคือปริมาณการแกะมันก็เยอะเนาะถึงของมันจะไม่ได้ อลังการมากก็ตามแต่ไอ้กล่องเนี้ยมันถึงทำให้ผมพูดว่า มันเยอะแล้วก็อลังการนะฮะเพราะว่ามัน เดี๋ยวให้ดู กล่องใหญ่มากใหญ่ชิบหายเลยนะฮะล้นกล้องอะ ใหญ่มาก ขนาดเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้วัดนะฮะแต่มันใหญ่มากเลยแล้วก็ เป็นกล่องที่โอ้โห อยากได้มากนะฮะแล้วเราจะแกะให้ดูนะฮะว่ามันเป็นอะไรข้างในนี้ โอ้โหแน่นเลย ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นของในกล่องก็จะสนุกไม่แพ้ผมอะกับการได้เห็นพวกนี้นะ แล้วมันเปียกน้ำอะไรวะเนี่ย มีพัสดุมาส่งวันนี้เจอฝนเหรอ โอ้โหโอ้เปียกน้ำด้วย ไปรษณีย์ ไปรษณีย์ เปียกน้ำเว้ย โอ้ใหญ่ไม่ไหวขอวางกับพื้นก่อนเดี๋ยวร่วง ถ้าร่วงแล้วพังขึ้นมาเนี่ยผมร้องไห้จริงๆนะ เราจะได้ร้องไห้อัดโชว์เลย โอ้ โอ้โห โอเคโอเค มาหนึ่งชิ้น นะฮะ อุ้ย บ้า บ้าจริง โอ้ นี่ อะไรอะ อะไรร่วง โอ้ my god ไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่ได้ประกอบดูพร้อมกันแหละนะทุกคน เอาจริง ทำดีมาก เดี๋ยวผมให้ดู นะฮะ มีอะไรอีกไหม โอเคหมดแล้ว น่าจะหมดแล้วเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว อันเนี้ย ตอนแรกอะ ผมคิดว่าก็ประกอบมาให้แล้วนะฮะ ผมก็เลย เอามาแกะด้วย ผมว่า มันยังไม่ประกอบ แล้วผมก็ไม่มีโต๊ะที่จะแกะให้ดูณตอนผมประกอบนะฮะ ก็ น่าจะต้องอัดอีกคลิปนึงแล้วแหละนะฮะเดี๋ยวผมอัดคลิปแยกให้นะครับผม ต้องเคลียร์โต๊ะเพื่อที่จะเอามาตั้งเพื่อจะประกอบ ก่อนนะฮะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะฮะแล้วก็เดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะเดี๋ยวผมประกอบแล้วก็ลงให้มัน เร็วๆเร็วๆนี่แหละน่าจะลงใกล้ๆกับคลิป Unbox Black Ranger นี่เลยนะฮะเพราะว่าผมก็อยากใช้เหมือนกัน นะครับ ก็ ลากันเท่านี้นะฮะรู้สึกว่าสบายๆจริงนะแล้วก็แบบ ดูมึงดู ไอตอนถ่ายก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ดูชิลเกินไป เชิญเกินไปนิดนึงนะฮะก็เดี๋ยวจะลองปรับดูนะว่าการ unbox คราวหน้าเนี่ยมันจะต้อง formal กว่านี้ไหมหรือว่าถ้าเกิด ชอบแบบ เรื่อยๆไปเปื่อยๆ แกะมาแล้วไม่ได้โชว์ให้ดูแบบนี้ก็ โอเคนะคอมเมนต์บอกกันได้ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะเอาไว้เดี๋ยวผมประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่แล้วกันนะฮะตรงนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
To be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.